ไหม ไปปิดวาล์วนั้นไปก่อนปิดวาล์ว
สวัสดีครับ เช้าวันที่ 26ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่อู่ปอเจริญยนต์
มองอันนั้นไหม เดี๋ยวนะ
วันนี้เป็นวันที่ 3 ในการเรียนการสอนของอาจารย์ปอ เรามาดูว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายว่าอาจารย์ปอ จะคุยเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาครับ
ไอ้ G5 เหรอ G50 ครับ
ใช้แผ่น orifice รหัส F นะครับ
ครับ ตอนนี้เรามาฟังอาจารย์ปอสอนนักเรียนนะครับ
เราบอกกันชัดๆกันไปเลยนะครับ
ว่าเขาคุยอะไรบ้าง
ในส่วนของ มิตซูบิชินะครับ มิตซูบิชิทุกรุ่นนะครับจะใช้เป็นรหัส M นะครับ จะใช้เป็นรหัส M นะครับ
ไม่ล่วงไปไหนไม่
อะไร นะครับ
เอาเลยเอาเลย
ลำดับต่อไปนะครับลำดับต่อไปเป็นในส่วนของแผ่นวาล์ว orifice D-Max 1.9 นะครับ D-Max 1.9
เก็บภาพรวม
จะใช้รหัส J นะครับ จะใช้รหัส J นะครับ
แพนกล้องเวลาแพนช้าๆนะเราอย่าแพนเร็ว จะดูให้เห็นหน้าทุกคนนะ
ใช้รหัส J นะครับ
ไล่
ครับใช้รหัส J
อะไรไกลๆทีละคนทีละคนนะ
1.9 ครับ 1.9 ต้อง D-Max นะครับไม่ใช่โตโยต้านะครับ 1.9 ต้อง D-Max นะครับต่อไปนะครับ ต่อไปในส่วนของรถนิสสันนาวาร่านะครับ จะใช้รหัส P นะครับ รหัส P นะครับรหัส P นะครับ รหัส P นะครับ ก็ ไอ้ แจ็ค ถอดเอาหัวฉีดอาจารย์แซมมาหน่อยถอดเป็นไหม ไอ้ช่างโดไปไหน เอาเสร็จแล้วนะครับในส่วนของรหัสนะครับต่างๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ
G3 ยังครับ
นะ โอ้ยลืมเลยได้เลยนับถอยหลังเนี่ยไปลืมนะท่านเนี่ยนับถอยหลังเนี่ยนะ <laughs> ถามเพื่อนๆเอาหน่อยดูเพราะว่าผมไม่ได้จดไว้
G3 จะเล็กรหัส G
เอาไปไหนเดี๋ยวไปถอดแล้วก่อน จะได้ไม่เสียเวลา เราจะถอดชิ้นส่วนดูก่อนที่เราจะถอดชิ้นส่วนนะครับก่อนที่เราจะดูว่า ค่าระยะ air gap หลังจากที่เราถอดแล้วเนี่ย เราจะมาวัดค่าระยะตัวไดจากไดเกจล็อกสเปคของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่เมื่อวานอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ใครจำได้บ้าง
78
ฮะ78นะโอเค78 78เราวางไว้ก่อนเดี๋ยวเอาหัวฉีด4ตัวที่เอามาจากของศูนย์เขียนว่าศูนย์นะครับ เขียนว่าศูนย์มันจะมีหัวหนึ่งอยู่ยังไม่ได้ถอดเป็นของศูนย์แท้ๆคักๆลองมองดู ยังไม่ได้ถอดนะยังไม่ได้ถอด เราจะมาดูค่าระยะ air gap มาดูที่หัวควายจัด มันมีสนิมมีขี้ดินเกาะติดไหม เขียนว่าเป็นไม่ตัวต้นที่เขียนว่าเป็นเลขศูนย์เนี่ย ผมซื้อมาจากช่างศูนย์ มันเขาเปลี่ยนทั้งชุด แต่มันดีอยู่
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่มัน มันดีอยู่นะครับเราจะไปดูค่าระยะ air gap มันนะครับ
ถ้าอยากได้ของศูนย์ต้องเขียนเลขศูนย์นะ
<laughs> เราไปดูค่าระยะ air gap มันนะครับ ว่ามัน ตัวเลขที่เท่าไหร่นี่ของศูนย์เปลี่ยนมารู้สึกมันหัวหนึ่งมันจะไม่ดีนี่แหละแต่มันเปลี่ยนหมดทั้ง4ตัว
ไม่เห็นแล้วครับ
คุณทำอะไร บ่ไม่ เอาหนีไปทางอื่น มันเป็นไทยไปเต็มวัดนี่แหละบ่ เราจะมาดูนะครับเราจะมาดู ว่ามัน ค่ามันเพี้ยนไปจากเท่าไหร่ที่เมื่อวานเราตั้งล็อกสเปคไว้ที่ประมาณ75ขันลงไปมันอยู่ที่ประมาณ78นะ เราก็จะ คลายมันออกนะครับ คลายมันออกเลย พร้อมกับดูส่วนต่างๆมัน ใกล้กันสิ นะครับเรามาวัดดูนะครับ เรามา reset ตัวในค่า ล็อกสเปคก่อนนะครับว่ามันอยู่ใน range ไหมนะครับ มันเกินนะครับ มันเกินที่100นะครับเดี๋ยวเราตั้งก่อนแล้วก็จะหันไปทางกล้องนะครับ
ตอนนี้อาจารย์ปอกำลัง
ค่าล็อกสเปคอยู่ที่100นะครับใช่ไหม
หาเลข
น่าจะใช่
เอาตัวเลขไปซื้อลอตเตอรี่ได้ไหมเนี่ย
ตัวเลขนะครับตัวเลขตอนนี้เราหาตัวเลขอยู่นะครับเราหาคัมภีร์อยู่นะครับ เราหาคัมภีร์อยู่คัมภีร์เรา มัน ซ่อนไว้นะครับ อ๋อทำไมเหลือ30ยังคืนเราคืนมามันยังอยู่ค่าเดิมนะครับเนื่องจากมันเป็นชิมเหล็กนะครับ มันยังอยู่ค่าเดิม ดังนั้นตัวนี้แผ่นชิมตัวนี้เราคำนวณเป๊ะนะครับ เราคำนวณเป๊ะได้เลยนะครับ นะครับ การกดมันต้องแน่นๆนะครับการกดมันต้องแน่นๆ
ล็อกสเปคเมื่อกี้ได้เท่าไหร่
นะครับ ล็อกสเปคเราล็อกสเปคได้อยู่ประมาณ97ครับ97เอาเดี๋ยวเราดูใหม่นะครับเราดูในค่าล็อกสเปคใหม่นะครับ ว่ามันอยู่ได้เท่าไหร่นะครับ นะครับ96 97นะครับ อยู่ที่มัน96 97มันก็อยู่ที่ประมาณ100พอเราขันลงไปจากตัวเลขที่เราคำนวณไว้เนี่ยที่74 75มันก็จะไปตรงพอดี นะครับกับค่าล็อกสเปคที่เราตั้งยังไม่ถึง เห็นไหม นะครับค่าสเปคที่เราตั้งยังไม่ถึง การคำนวณมันต้องดีนะครับคุณจะต้องคำนวณเป็นนะครับคุณจะต้องคำนวณเป็น ถ้าเราไม่ใช้เครื่องนะครับคุณจะต้องคำนวณเป็น ถ้ามีเครื่องก็ดีนะครับแต่ต้องให้ตั้งไปทางลบตามหลักการของเรานะครับ แล้วทุกอย่างจะสมบูรณ์รวมทั้งค่าชดเชยทั้งค่าอะไรต่างๆนะครับ มาลำดับต่อไปนะครับมาลำดับต่อไป เราก็จะมาถอดในส่วนภายในนะครับ ในส่วนภายในเราก็ ปกตินะครับปกติมันก็จะสวมแบบนี้นะครับมันก็จะมีกิ๊บล็อกอยู่นี้แต่ว่าผมไม่ใช้นะครับผมไม่ใช้เนื่องจาก มันเกะกะ ถอดมันออกนะครับ เราก็ เอามาขันนะครับมาขันใส่ตรงนี้นะครับ ด้านในมันก็จะเป็น เดี๋ยวให้ทุกท่านได้ดูก่อน เดี๋ยวจะว่าจะดูคนเดียวนะครับ ด้านในมันก็จะเป็นบาๆอย่างนี้นะครับ เพื่อเข้ากับ เครื่องมือนะครับ เพื่อเข้ากับเครื่องมือตรงนี้นะครับ
เครื่องมือจะเข้าร่องพอดี
เครื่องมือจะเข้าร่องพอดีนะครับ
แต่ก่อนจะขันแน่นต้องบิดให้เข้าร่องก่อนนะ
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้า
นะครับโอเค ก่อนที่เราจะขันนะครับเราก็จะเอาเดือยมันออกนะครับมันมีเดือยอยู่นะครับเดือยมันก็จะสวมลงไปอยู่ในรูกลางๆนะครับ รูตรงกลางนะครับ เดือยแบบนี้นะครับ นี่ครับเดือยแบบนี้นะครับ เดือย taper นะครับเดือย taper เดือย taper ตรงนี้มีส่วนสำคัญนะครับ มีส่วนสำคัญตรงไหนนะครับมีส่วนสำคัญในค่าระยะนะครับ ต้องบอกไว้ว่ามีส่วนสำคัญในค่าระยะนะครับ ค่าระยะตรงไหนนะครับ ค่าระยะ ที่มันมาคู่กับถ้วยวาล์วนะครับ ค่าระยะที่มันมาคู่กับถ้วยวาล์วนะครับ มันก็จะเป็นคู่ใครคู่มันนะครับ ถ้าถ้วยมันไม่มีคู่หรือว่าเอาตัวเก่าใส่เนี่ย มันก็จะหนีจากเล้งจากการคำนวณซึ่งมันเป็นการหาตัวเลขหาการคำนวณยาก นะครับมันจะต้องมีคู่ของใครคู่ของมัน หรือไม่งั้นการทำงานของหัวฉีดก็ไม่ดีนะครับ นี่ก็คือเป็นถ้วยนะครับเป็นถ้วยที่เป็นชุดซ่อมของมันเป็นชุดสำหรับถ้วยวาล์วตัวเดียวนะครับ ตัวนี้สำหรับเป็นชุดเต็มนะครับซึ่งเป็นของเรานะครับเป็นค่ายของเราโลโก้ของเรานะครับ PGY 101นะครับเป็นตัวนี้เป็นชุดเต็มนะครับชุด มีชุดอะไรมีชุดแกนคอมมานด์เข็มดูดก็เรียกเข็มดูดมีต่างๆมีทุกอย่าง ตัวขันตัวเล็กตัวน้อยนะครับแต่ในการดำเนินการซ่อมส่วนมากจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับ ต้องบอกว่าจะไม่ค่อยจำเป็นที่จะเปลี่ยนเป็นชุดๆใหญ่ๆเปลี่ยนเท่านี้ก็เพียงพอนะครับ ในกรณีที่เปลี่ยนชุดๆใหญ่ๆเขาเปลี่ยนเพื่ออะไรนะครับเขาเปลี่ยนเพื่อเอาตังค์นะครับ ต้องบอกว่าเขาเปลี่ยนเพื่อเอาตังค์นะครับ เอาเราบอกกันตรงนี้เลยนะครับ มา เราจะถอดนะครับ
ทำไมง่ายอย่าง
เพราะว่าเรา เสกมนต์คาถาไปแล้ว <laughs> เราเสกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ <laughs> เราเสกไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เอาเครื่องมือลงไปก่อนครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามันออกนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามันออกครับ เราก็จะเอาในส่วนนี้ออกก่อนนะครับ ออกยัง นี่ ตัวเกลียวล็อกมันนะครับ ก็คือ เป็นถ้วยวาล์ว taper นะครับ เป็นเหมือน ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรหมุดนะครับหมุดใหญ่ แต่ด้านในก็มีอีกตัวนะครับมีอีกตัวซึ่งเป็นเขาเรียกว่า เดือยก้านล่มนะครับ จะเป็นเหมือนของตัว TRD นะครับแต่ตัวเป็นใหญ่ใหญ่กว่ากันนะครับ แบบนี้นะครับ ยังมีอีกตัวนะครับยังมีอีกตัวอยู่ภายในนะครับ ยังมีตัวอยู่ภายในนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเข็มนะครับในส่วนของเข็มก็ไม่มีอะไรนะครับก็ไม่มีอะไรแต่ก็มีวิธีการใส่อยู่นะครับเดี๋ยวก็จะถอดให้ดูเหมือนกันนะครับเอาเรามาดูในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับดูในส่วนของตัวที่มันมีส่วนสำคัญคืออะไรนะครับ และก็เวลาใส่ มันสำคัญตรงไหนนะครับ ในส่วนสำคัญ ตัวนี้นะครับตัวนี้ด้านในนี่ก็จะเป็นรูนะครับเป็นรูเล็กๆนะครับ เป็นรูเล็กๆของตัววาล์วนะครับ ของตัววาล์ว เพื่อส่งน้ำมันนะครับเพื่อส่งน้ำมันให้ทะลุมาหาด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ รูจะต้องไม่ตันนะครับรูจะต้องไม่ตัน รูจะต้องไม่อุดตันนะครับ โอเค มาเรามา ใส่ในส่วนด้านบนนะครับเรามาดูในส่วนด้านบน ของปลายนะครับ ไอ้แจ็คไปไหนแจ็ค ห้องนอน ก็ปลายหัวฉีดก็จะเป็นปลายเข็มจมนะครับเข็มตัดนะครับ ตัวนี้ใส่มาถูกรหัสหรือเปล่า MM 000034ตัวนี้น่าจะใส่ของ 3.2 มาลดเป็นรถอะไรจ้ะ 2.2 ตัวนี้ใส่ปลาย 3.2 มานะครับ ใส่ปลาย 3.2 มานะครับ ปลาย 3.2 มานะครับ ไหนล่ะกล้องเขาไปใส่ปะ อ๋อถูกอยู่ครับมันลบเลือนลาง M0019 P140 โอเคถูกต้องนะครับ ท่านไหนตาดีก็โชคดีไปนะครับท่านไหนตาไม่ดีก็บอกตัวเลขผิดเหมือนอย่างเมื่อกี้เนี่ย นะ โอเคใส่ถูกมาอยู่นะครับ นะครับ มาทีนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวเดือยตัวนี้นะครับปกติแล้วเวลาใส่จะต้องหมุนให้อยู่ระหว่างตรงกับสลักนะครับร่องนี้นะครับ ร่องแบบนี้นะครับจะต้องให้หมุนอยู่แนวนาบ ระหว่างสลักนะครับ มันจะมีเป็นร่องนะครับเป็นร่องเหลี่ยมนะครับ เป็นร่อง ตัดครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นร่องตัดครึ่งแบบไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับร่องตัดครึ่งนะครับ ที่ไอ้ครีมหนีบไว้นี่นะครับ ไอ้เหลี่ยมตัดครึ่ง นะครับ เป็นเหลี่ยมๆนี่นะครับเหลี่ยมตัดครึ่งที่หนีบไว้นี่นะครับ เหลี่ยมตัดครึ่งนะครับ เหลี่ยมตัดครึ่งนะครับ มันก็จะใส่ ในแนวตรงขนานกับตัวสลักนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสปริงครับ สปริงนะครับ ชิมอยู่ไหนอาจารย์ ตกอยู่ไหน ฮะ เห็นไหม ธาตุนี่ป่ะ นะใช่ไหม คือสีหนาใช่ป่ะ ใช่เหรอเมื่อกี้มันดังลงตรงนี้ป่ะ ถ้วยไว้ไหนล่ะ อุ้ย ประมาณนี้นะครับ นี่ อยู่ประมาณนี้เอาใครจะถ่ายเอาถ่ายเอาเลย
นี่คืออุปกรณ์ที่อาจารย์ปอได้เรียงไว้นะครับ เพื่อง่ายต่อการประกอบ หรือว่าชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งหาย เราก็
เอาเลย
สามารถ
ไอ้โดไปไหนเนี่ย
ที่ดูตามรูปภาพนี้ได้
ไปปิดไมค์ไปปิดเครื่องเสียงไว้เลยมันดังคึกๆอยู่
นี่คือ Ford 2.2 หรือ Mazda 2.2
เดี๋ยวมันไปปิดเครื่องเสียงแล้ว เอาปลั๊กไฟมาไว้นี่เปิดฝากระโปรงนี่ไปปิดเครื่องเสียงก่อนโด
นี่คืออุปกรณ์ที่
บ่
ต้องครบในหัวฉีดหนึ่งต้น
เดี๋ยวเขาเอาที่ละคันก็ได้เขาเอาคันของเถาติงมันก็ได้ เอาไปเสียบนี่กาคุณนี่ปลั๊กนั่นก็ลากไปเลย เห็นบ่ ไปปิดเครื่องเสียง
อ้าวยาวพอสมควรนะครับวันนี้เราก็ จะทำการ ปิดคลิปหลัง เพราะคลิปนี้ยาวแล้ว20 นาทีแล้วครับ
รู้ไหมนี่ด้วย ไปปิดไปถอดเครื่องเสียง
อาจารย์ปอว่ามุดเจ้าสุนันมานี่ นี่ก็เลยไปเซอร์เวย์ไว้ เอ๊ะ